ค่ะ UDD News สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับบรรยากาศยืนหยุดขังนะคะ ที่บริเวณหน้าศาลฎีกานะคะ ซึ่ง วันนี้ก็จะมีการยืน 1 ชั่วโมงกับ 12 นาทีนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีในส่วนของกลุ่มคณะราษฎรนะคะ ซึ่งนำโดยคุณแม่ของทนายอานนท์นะคะ คุณแม่ของเพนกวิน คุณแม่ของไม้ คุณแม่ของรุ้งนะคะ มาร่วมยืนด้วย แล้วก็ขณะนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีสุดท้ายนะคะ ก็จะครบกำหนด 1 ชั่วโมงกับ 12 นาทีนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นน้องๆจากกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ ซึ่งมาปักหลักทำกิจกรรมอยู่หยุดขังนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่2กิจกรรมด้วยกันก็คือเป็นการปักหลักค้างคืนที่หน้าศาลฎีกากับการ เชิญชวนรณรงค์ให้ประชาชนมาร่วมลงชื่อนะคะ เพื่อจะนำรายชื่อ ส่งถึงประธานศาลฎีกาเรียกร้อง ให้ คืนสิทธิประกันตัวให้กับนักโทษการเมืองนะคะ ก็จะเป็นการยืนโดยเว้นระยะห่างกันนะคะ วันนี้กิจกรรมที่จัดโดยกลุ่มพลเมืองโต้กลับที่บริเวณหน้าศาลฎีกานะคะ ก็เป็นวันที่ 36 แล้วนะคะ น้องรุ้งปนัสยานะคะ ซึ่ง ขณะนี้อยู่ที่เรือนจำ ทัณฑสถานหญิง กรุงเทพนะคะ ซึ่งน้องรุ้งก็ได้อดอาหารวันนี้เป็นวันที่ 30 แล้วนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการยืน หยุดขังก็คือการเรียกร้อง ให้ปล่อย นักโทษการเมืองนะคะ ให้ทุกคนได้ออกมา มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีข้างนอกนะคะ เพนกวินเองวันนี้อยู่ที่เรือนจำเป็นวันที่ 79 นะคะ แล้วก็เป็นวันที่ 44 ที่เพนกวินเองได้อดอาหารนะคะ
วันนี้ก็เบิกตัวโดนนี่เนี่ย ไปสองที่ทันเหรอ นักข่าวทันเหรอสองที่
นี่ค่ะ ขนาด ขอโทษนะคะ มือนี่ ประสบอุบัติเหตุเหรอ
ใช่ไปสับเป็ดไปพลาดโดนมืออะค่ะ
อ๋อ แต่ก็ยังมาร่วมกิจกรรม
เออร่วมอยู่ใช่
มาร่วมกิจกรรมนี่นะกี่ครั้งแล้วคะ
นี่เหรอ4 ครั้ง5 ครั้ง 4-5ครั้งค่ะ
4 ครั้งแล้วใช่ไหมคะ
เดิน
วัตถุประสงค์ในการมายืนคืออะไรอะ
ต้องมาทวงความยุติธรรมให้น้องๆอะค่ะแล้วก็อยากให้ชาวโลกรู้ด้วยว่าประเทศไทยไม่มีความยุติธรรมมันจะ
ค่ะ
อยากให้ทรงสถิตความยุติธรรมไว้อะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นเสียงจากประชาชนนะคะ ซึ่ง มือได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังมายืนนะคะ ซึ่งก็ได้แจ้งว่าวันนี้เป็นการยืนครั้งที่ 4 แล้วนะคะ <laughs> เจ็บที่มือแต่ขายังยืนได้นะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมเพื่อเรียกร้อง ในการ ปล่อยนักโทษการเมืองนะคะ และนี่ก็ ใกล้ ครบกำหนดแล้วนะคะ 1 ชั่วโมงกับ 12 นาที
แรงหาผมสองคนนะครับ นายอานนท์นำภาและ วันนี้ เช้า ส่วนนายอินก็ได้อดอาหารมาแล้ว44 วัน ส่วนลุงปนัสยาก็อดอาหารตามมาเป็นเวลา30 วันแล้วนะครับ จำนวนวันที่เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ความภาคภูมิใจแต่มันสะท้อน ถึง ความอยุติธรรม ของกฎหมายบ้านเมืองไทยที่ นำผู้บริสุทธิ์มากักขัง โดยไม่ไต่สวนไว้ก่อน นะครับ แล้ววันนี้ ก็มีข้อความจากเพจมิตรสหายทนายกับพวกมาฝากพวกเรานะครับ เพจนี้ก็คือรวบรวมบันทึกของทนาย ที่ได้เข้าเยี่ยมเพื่อนเราและบันทึกออกมาในลักษณะ ส่วนตัวก็เลยจัดทำเพจขึ้นมาเพื่อจะมาแชร์ สาธารณะให้ทุกท่าน ได้ทราบว่า ข้างในเพื่อนๆเรานี่ มีความเป็นอยู่กันอย่างไรบ้าง ข้อความนี้นะครับจากเพจ ทนายได้เข้าไปเยี่ยม น้องลุงนะครับปนัสยาและบันทึกออกมา ข้อความดังนี้นะครับ น้องลุงออกจากแดนกักโรคไปอยู่แดนแรกรับแล้ว การนอนในแดนแรกรับเป็นไปอย่างยากลำบากมาก
ตัวแทนตัวแทน
น้องนับกระเบื้องปูพื้นได้ 15 คูณ 30 แผ่น และผู้ต้องขังต้องอัดกันอยู่จำนวนมาก ถึง 45 คน เวลานอนไม่สามารถขยับตัวได้ ทำให้ตื่นมามีอาการชาไปทั่วร่าง กลางคืนก็หลับหลับตื่นตื่นเกือบทั้งคืน ไม่กล้าแม้แต่จะลุกเข้าห้องน้ำ เพราะจุดที่นอนต้องข้ามเพื่อนจำนวนมากกว่าจะฝ่าไปถึงห้องน้ำ น้องจะต้องอั้นปัสสาวะจนเช้า ในเรือนนอนมีกฎว่าห้ามถ่ายหนักด้วย ผู้ต้องขังต้องถ่ายหนักมาให้เรียบร้อยก่อนขึ้นเรือนนอน เพราะกลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่น คุณเคยอาบน้ำ8 ขันไหม น้องลุงอาบน้ำแบบนั้นจำนวนน้ำ8 ขันที่น้องต้องบริหารจัดการ น้องต้องเลือกทำความสะอาดในจุดที่สำคัญ และเธอยังนึกไม่ออกว่าจะสระผมอย่างไร ที่ออกแน่ๆก็คือคราบไคลตามเนื้อตัวร่างกายที่เกาเพียงบางๆที่ไคลก็ติดเล็บมาแล้ว หลังจากอาบน้ำอย่างจำกัดจำเขี่ย ก็จะต้องเดินกลับขึ้นอาคารนอนด้วยสภาพแฉะชื้น และต้องภาวนาทุกย่างก้าวที่จะไม่ล้มกระแทกก้นกับพื้น กระเบื้องชนิดมันเรียบที่ถูกปูเป็นลานเดิน หลายคนที่ไม่ระวังเพียงพอ ก็เกิดอุบัติเหตุล้มลงเสมอ น้องลุงเริ่มมีอาการชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า พยาบาลในเรือนจำจ่ายวิตามินบีและเกลือแร่ให้เธอ ตอนนี้เธอดื่มน้ำ น้ำหวาน นมต่างๆอยู่ อากาศร้อนๆได้ดื่มนมเย็นเป็นอะไรที่ชื่นใจมากๆ แล้วเธอก็ชอบดื่มนมเปรี้ยวด้วย เธอร่ายรายการอาหารที่อยากกินเสียยืดยาว ทุกร้านรอบมหาวิทยาลัยของเธอ ซูชิ ข้าวหมกไก่ มัสมั่น แกงเขียวหวาน เธอบอกด้วยว่าจะกลับมากินแกงเขียวหวานที่ครัวเชิญชวนชมที่เรือนจำ พะแนงไก่กรอบ ชาบู กุ้งเผา เธอบอกว่ายังคิดถึงกุ้งเผาที่พี่สายเอามาให้กินมากๆ ฉันเลยบอกเธอว่า งั้นกินเลยสิคะ เธอตอบกลับเสียงก้าวว่าไม่ และทอดเสียงอ่อนว่าจะออกไปกินข้างนอก เธอเพิ่งจะทราบว่าในแดนแรกรับผู้ต้องขังไม่สามารถเบิกผ้าอนามัยได้ ผู้ต้องขังต้องซื้อใช้เอง ซึ่งก็มีขายในเรือนจำแบบเดียวคือแบบกลางวันทั่วไป ไม่มีแบบกลางคืน ทำให้หลายคนต้องใช้วิธีเอาผ้าอนามัยแบบกลางวัน2แผ่นมาต่อกัน คนที่มีญาติข้างนอกจะสามารถฝากผ้าอนามัยให้ได้ คนที่ไม่มีญาติและไม่มีเงินซื้อ จะต้องพิสูจน์ว่าตัวเองไม่มีเงินและไม่มีญาติเป็นเวลา3 เดือน จึงจะสามารถยื่นคำร้องขอรับผ้าอนามัยฟรีจากเรือนจำได้ ระหว่าง3 เดือนที่ต้องรอคอย เธอผู้นั้นจะจัดการอย่างไรในช่วงมีรอบเดือน ที่อาจจะกินเวลาเป็นสัปดาห์อย่างไรนั้น ฉันได้แต่คิดและสังเวชใจ ในแดนแรกรับที่น้องลุงอยู่ มีนักโทษเด็ดขาดที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ต้องขังรวมอยู่ด้วย5 คน และ5 คนนี้ก็มีหน้าที่ในการส่งข้าวของ จดหมาย หนังสือให้กับผู้ต้องขังที่อยู่ในห้องกักโรคด้วย ปฏิบัติหน้าที่ตอนกลางวันแล้วเสร็จ ก็ขึ้นเรือนนอนพร้อมกับน้องลุงและคนอื่นจนรุ่งสาง และคนคงจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ฉันได้แต่สะพรึงกลัวในการบริหารจัดการและการควบคุมโรคของเรือนจำ ได้ทราบอย่างนี้ คุณเองก็คงไม่ได้แปลกใจถ้าจะมีผู้ป่วยจากเรือนจำใช่ไหม แดนแต่ละแดนในเรือนจำ ไม่ได้รับอนุญาตให้ข้ามแดนกัน และห้องสมุดก็อยู่ในแดนที่น้องข้ามไปไม่ได้ แต่จะมีผู้ต้องขังทำหน้าที่ส่งหนังสือให้ ต้องถามเขาว่ามีหนังสือเล่มที่ต้องการหรือไม่ ถ้ามีเขาจะเอามาให้ ไม่สามารถเลือกหนังสือด้วยตัวเอง ฉันถือหนังสือที่มิตรสหายท่านหนึ่งส่งมาทางไปรษณีย์ผ่านมา เพื่อฝากให้น้องลุง ปรากฏว่าเรือนจำไม่อนุญาตให้ฝากหนังสือ แจ้งว่าอ่านหนังสือได้เฉพาะที่มีอยู่ในห้องสมุดเท่านั้น หนังสือเรียนต้องทำเป็นหนังสือขออนุญาตส่งอย่างเป็นทางการ และต้องได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารสูงสุดของเรือนจำก่อน ที่สามารถฝากได้ จะเป็น เอกสารที่เกี่ยวกับคดีของผู้ต้องขังเท่านั้น วันนี้ ได้เจออาจารย์ของน้องลุงที่มาหารือเรื่องการส่งตำรับตำราให้น้องลุงด้วย หนึ่งในอาจารย์ที่มาคือนักเขียนเรื่องคนไร้บ้าน อาจารย์บุญเลิศวิเศษปรีชา อาจารย์บอกว่าวิชาของอาจารย์ขอให้น้องลุง เขียนประสบการณ์จากเรือนจำ ก็จะให้ผ่านอย่างแน่นอน เพราะอาจารย์ไม่สามารถหาข้อมูลคนข้างในได้ น้องลุงเอง ก็พูดถึงอาจารย์ด้วยความเคารพรักเป็นอย่างมาก หนังสือของอาจารย์ เป็นแรงบันดาลใจให้น้องลุงอยากศึกษาชีวิตคนตัวเล็กๆที่ถูกโครงสร้างสังคมกดทับ แม้จะไม่สามารถลงพื้นที่เป็นคนไร้บ้าน อย่างที่อาจารย์ทำ อย่างน่าเสียดาย เพราะพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงในประเทศนี้ หรือโลกนี้ มันน้อยเกินไป น้องลุงพูดถึงการดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำที่ไม่สามารถคืนคนดีกลับสู่สังคมได้ คนที่เข้ามาในคดีค้ายา เข้ามาในเรือนจำ ก็มาหาลู่ทางดิวยาจากข้างใน เพื่อไปศาลต่อข้างนอก แล้วก็วนกลับเข้ามาในเรือนจำซ้ำอีก และผู้กระทำความผิดก็มักจะกระทำผิด ซ้ำวนลูปกลับเข้ามาในคดีเดิมอีกคนแล้วคนเล่า ระหว่างทางเดินจากแดนแรกรับมาที่ตึกเยี่ยม ลุงจะเดินผ่านดอกไม้กอเล็กๆที่ทางเรือนจำปลูกไว้ให้เธอได้พอมีสิ่งสวยงามให้เห็นบ้าง ดอกคุณนายตื่นสายที่เบ่งบานระหว่างทางเดินให้เธอได้รู้สึกสดชื่น เธอยังคงรอคอยจดหมายจากทุกคน เธอชอบอ่าน และจะหยิบมาอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเธอฝากบทเพลงนี้ให้ทุกคน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกตน ขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง เธอร้องเพลงเพื่อมวลชนจากข้างในนี้ ต่อสู้เคียงข้างทุกคน สุดท้ายนี้ ผมเลยจะขอเชิญชวนพวกเราทุกคน ร้องเพลงเพื่อมวลชน เคียงข้างลุงและเพื่อนเราทุกคน ที่ยังอยู่ ในเรือนจำในฐานะผู้บริสุทธิ์แต่ถูกกักขังอย่างไม่เป็นธรรมพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลง เป็น ช่วงทำนองให้เราร้องตามนะครับ เพลงเพื่อมวลชนของจิ้นประมาณสนครับผม ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดบินบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะต้องได้ ชีวา ยอม ให้ มวลชน ทุกคน ขอมีตนไม่ว่าจะไป หากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดบินบินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะต้องกลายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมมีให้ มวลชน ทุกคน ขอมีตนไม่ว่าจะไป หากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน บินไปให้ไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาวเพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี หากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทรายจะต้องกลายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมมีให้ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน ชู3 นิ้วด้วยมือข้างซ้ายนะครับ เมื่อได้รับสัญญาณจากผม1 2 3ให้เราเปล่งวลี3 วลีพร้อมกันนะครับ คือปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัวนะครับ3 วลีนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านชู3 นิ้วและหันหน้าเข้าหาศาลฎีกาครับผม1 2 3
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยผู้บริสุทธิ์ สิทธิการประกันตัว ปล่อยเพื่อนเรา ผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ถ้าพรุ่งนี้สะดวกก็มา ร่วมกันใหม่วันนี้ขอบคุณ แม่ๆนะครับทั้งคุณแม่อานนท์ คุณแม่น้องเพนกวินคุณแม่น้องไม้และคุณแม่น้องลุงที่มาร่วมกิจกรรมรวมทั้งพี่สาว ของไม้และก็ของลุงด้วยนะครับ อยากจะขอความร่วมมือทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยนะครับ
เดี๋ยวแม่ๆจะมีแถลงข่าวนะครับขอ ทุกท่านอยู่กันต่อนะฮะกิจกรรมยังไม่จบครับ
ทางผู้กำกับยินดีที่จะให้เราทำกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆ
ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันต่อ
หากยัง ดูแลตัวเองและรักษามาตรการโควิดไว้อย่างต่อเนื่องขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวแม่จะแถลงข่าวนะครับฝากช่วยกัน ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับ
ถัดจากนี้นะครับ แม่สุนะครับ คุณสุริรัตน์ชีวรักษ์จะมาแถลงการเรื่อง อาการของเพนกวินในเรือนจำให้พวกเราได้ทราบทั่วกันนะครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ จะมาอัปเดตอาการของเพนกวินนะคะ วันนี้ทนายเข้าไปเยี่ยมเพนกวิน แล้วก็ไปปรึกษาคดีความนะคะ แล้วก็เมื่อบ่ายประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยค่ะ ทนายท่านออกมา แล้วก็โทรมาอัปเดตเรื่องอาการของเพนกวิน ทนายก็บอกว่า เพนกวินบอกทนายว่าแต่เพนกวินบอกเฉพาะทนายไง คือไม่ได้ให้บอกแม่มั้งแต่ทนายก็บอกว่าแม่ก็ควรจะรู้ เพนกวินก็บอกว่าอาการของเขาเนี่ยเขา อ่อนเพลียเป็นปกติเนาะอ่อนแรง แล้วก็ผิวหนังเขาเนี่ย เริ่มเหี่ยวนะคะ แล้วก็เขานอนไม่ค่อยได้ แล้วที่สำคัญที่สุดที่เป็นห่วงมากคือว่า เขาถ่ายเป็นชิ้นเนื้อ อันนี้ก็คืออาการที่เป็นห่วงมากๆเพราะว่า ถ้าเขาถ่ายเป็นชิ้นเนื้อก็อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเขาย่อยกระเพาะตัวเอง มันก็เลยเป็นอาการที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วก็ เขาก็บอกว่าอย่างพี่แอมมี่พักอยู่ข้างๆอยู่ในห้องเดียวกับเพนกวิน พอเขารู้อาการของเพนกวินอ่ะไม่น่าว่ะพี่แอมมี่ก็แบบน้ำตาคลอร้องไห้เหมือนกัน คือทุกคน คือจริงๆแล้วแบบเขาไม่ค่อยมีใครรู้อ่ะเพนกวินไม่ยอมบอกอย่างเมื่อวานเนี้ยตำรวจไปเพิ่มคดีให้เพนกวิน เรามีโอกาสได้คุยกันหน่อยนึง เพนกวินก็ไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่วันเนี้ย เขาบอกกับทนาย ก็เราก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาการเขาหนักมากขนาดไหน แล้วก็เราก็รู้จักกันมานานเราก็คิดว่า อาการจริงๆเขาอะคงหนักกว่านี้ แต่เขาแค่บอกเป็นบางส่วนที่เขาเป็น เราก็เกิดกับความกังวลเนาะว่า ร่างกายเขาจะไม่ไหว แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแล้วต้องไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์น่ะซึ่งตอนนี้มีคนติดโควิดในคุกเยอะมาก เยอะจนขนาดว่าทุกคนพยายามหนีตายจากนั้นน่ะ แล้วคราวนี้ถ้าเพนกวินต้องไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ยิ่งอันตราย ก็เลยเป็นห่วงมากฉะนั้นก็เลยแม่ก็เลยบอกทนายว่า พรุ่งนี้ เราจะประกันตัวเพนกวิน ตอนบ่ายโมงตอนประมาณเที่ยงเรานัดกันไปที่ทนายโทรมาเข้ามือถือ ว่าพรุ่งนี้เที่ยงแม่แม่ทั้งหลายเราจะไปที่ศาล อาญารัชดาเพื่อประกันตัวเพนกวินและทุกคน นะคะ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ช่วยจับตาดูด้วย ว่าครั้งนี้ เราจะได้เพนกวินออกมาไหมกับทุกๆคนออกมาไหม เพราะในนั้นน่ะอย่างวันนี้ที่ได้ข้อมูลมา คือนักโทษคนอื่นๆคดีอื่นๆน่ะเขาพยายามที่จะยอมยื่นประกันตัวด้วยหลักทรัพย์เยอะมากยอมที่จะติดกำไล EM ยอมที่จะให้ยึดพาสปอร์ตทำทุกวิถีทางที่จะหนีจากตรงนั้นออกมา เพราะในนั้นเป็นโควิดมาก เขากลัวเหมือนกับทุกคนกำลังกลัวตายอะค่ะนึกภาพออกไหมคะพยายามที่จะหนีสุดชีวิต แล้วตัวเพนกวินเองก็เสี่ยงมากที่อยู่ในนั้น แล้วกับอาการที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่ ตอนแรกเราฟังแล้วก็นึกว่าเป็นถ่ายเป็นเลือดเหรอ ทนายบอกไม่ใช่แม่เขาถ่ายเป็นชิ้นเนื้อ ชิ้นเนื้อมันออกมา แล้วก็ถ้าชิ้นเนื้อออกมามันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่า กระเพาะของเขาถูกย่อยออกมา แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เขาจะอยู่อย่างนี้ได้นานขนาดไหน เราก็เลยรีบประกันตัวแล้วเราก็ไม่รู้ว่า นี้เพนกวินจะได้รับกับเพื่อนๆจะได้รับการประกันตัวออกมาหรือเปล่าแล้วจึงอยากจะฝากให้ ทุกๆท่านนะคะ อาจจะไปลุ้นกับเราก็ได้ถ้าอยากถ้าสะดวก หรือว่าจับตาดูช่วยจับตาดูหน่อยว่าศาลท่านพรุ่งนี้ ท่านจะยอมให้ประกันตัวเพนกวินไหม เพราะเราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเก็บเพนกวินไว้ในนั้นกับพรรคพวกเพราะตอนนี้โควิดระบาดมาก แล้วก็อาการเพนกวินไม่ดีนะ ที่จริงๆมันมีหลายเรื่องมากในหลายวันที่ผ่านมา แต่ว่าพอวันนี้รู้เรื่องนี้ ก็ต้องขอโทษด้วยที่เราก็เสียอาการเนาะแล้วคุณลุงเราไม่อยู่ เพราะเราเป็นห่วงเขามากๆก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ที่ดูการถ่ายทอดสดหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วยจับตาดูการประกันตัวพรุ่งนี้ว่าเราจะได้ไหมเราจะได้ ทั้งเพนกวินน้องลุงทุกๆคนออกมาพร้อมกันไหมนะคะฝากด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
แม่รุ้งนะครับสุริรัตน์ชีวารักษ์เผยอาการล่าสุดของ เพนกวินนะฮะว่าตอนนี้เจ้าตัวอาการน่าเป็นห่วง
ค่ะแล้วก็สำหรับกิจกรรมยืนหยุดขัง1ชั่วโมงกับ12นาทีในวันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะหลังจากที่สิ้นสุดกิจกรรมก็ คุณพันศักดิ์ศรีเทพหรือคุณพ่อของน้องเฌอนะคะก็ได้มีการ กล่าวถึงวันนี้ก็คือเพนกวินอดอาหารเป็นวันที่44ส่วนรุ้งก็30แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้น คุณพันศักดิ์ก็ได้หยิบยกเรื่องราวของน้องรุ้งที่อยู่ในเรือนจำ ในส่วนของการถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ รวมไปถึงแม้กระทั่งการเข้าถึง
เจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลายท่านดูภาพเหล่านี้ ถ้าสิ่งที่ท่านทำ
เรื่องผ้าอนามัยนะคะซึ่ง
ท่านกินข้าวกินน้ำมีความสุขอยู่ในห้องแอร์
รุ้งก็
น้ำกำลังจะทานข้าวมื้อหรูๆ โปรดจงดูรูปเหล่านี้ไว้
ฝากข้อความเป็น
โปรดจง ดูเขาเหล่านี้ไว้ พวกท่านกำลังจะหายอำนาจจนลืมความเป็นคนแล้ว
หนึ่งท่อนในเพลงเพื่อมวลชนนะคะก็คือชีวายอมพลีให้
นำภาพเหล่านี้
มวลชน
แชร์ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และก็บันดาลใจ
ผู้ทุกข์ทน ขอพลีตน
ว่าผู้อำนาจกำลัง
ไม่ว่าจะตายกี่ครั้งหลังจากนั้นคุณพันศักดิ์ก็ได้เปิดเพลงเพื่อมวลชน แล้วก็ มวลชนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณหน้าศาลฎีกาก็ร้องพร้อมๆกันนะคะซึ่งก็ ทำให้คุณแม่ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของอานนท์คุณแม่ของ เพนกวินเองก็ น้ำตาคลอไปกับเพลงนี้แล้วก็เรื่องราว
ก็มีเหล่า แม่ไม้นะครับแม่
ของรุ้งนะคะแล้วก็คุณแม่เพนกวินก็ได้ แจ้งถึงอาการของเพนกวินนะคะซึ่งขณะนี้ถ่ายออกมาเป็นชิ้นเนื้อซึ่งคุณแม่ก็เป็นห่วงเพราะว่าน้องมีผิวหนังที่ลอกด้วยนะคะ แล้วก็อ่อนแรงดังนั้นพรุ่งนี้คุณแม่ก็เลยแจ้งว่าให้ช่วยกันจับตามองในส่วนของ การยื่นประกันตัวในวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะคะว่าจะได้รับอนุญาตประกันตัวหรือไม่นะคะ
ก็ อ้าวจริงแน่นอน
แล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็เป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนก็ทยอยแยกย้ายกันกลับนะคะ
ฟังรุ่นแรกนะครับจนไปถึงรุ่นสุดท้าย วันนี้
เราก็จะทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศตรงนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้สำหรับกิจกรรมยืนหยุดขังที่หน้าศาลฎีกาก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ ตอน 17 นาฬิกาแล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มน้องๆแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ปักหลักทำกิจกรรมอยู่หยุดขังนะคะ มีเต็นท์มานอนตรงบริเวณริมรั้วของศาลฎีกานะคะ
โอเคนะฮะโอเคนะครับผมขอบคุณ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ไม่ว่ากัน